ยังครับเก็บสี่ยังมีแต่สามครับมากสุด พรุ่งนี้เลิกกี่โมงหกโมงเหมือนเดิมครับ ลีเจียนอีกแล้วว่ะ เอาว่ะ โอ้โหแล้วด่านด่านหลักอะดิต้องดู perk killer ครับ โอ้โห มีแต่คนเล่นเซตนี้ว่ะ เปิดเร็วไปป่ะน้อง เปิดเร็วไปอะดิ ต้องใกล้กว่านี้หน่อยเปิดฟรีเหมือนเปิดฟรีอะ
อะไรนะ
คิวที่สิบสามแล้วครับ เอาอยู่ข้างในคนนึง เอาไปเถอะ
เอามาดูในที่ทำแล้วกัน
ไปดักหน้ามัน เออ ใครก็ได้คนนึงอะ หน้าต่างเหมือนกันอยู่ ตียัดไปเลย เออเผาไปเลยไม้อะอย่าไปหยอง อย่าไปหลอกมันเยอะเผาเผาไปเหอะไม้อะ ระวังมันไปโดนหน้าต่างนะมันฉีกไปบ้านฟ้าแล้วน้อง เดินตามตูดได้ตี อย่าให้มันเข้าไม้นะ สวย ต้องรีบหารีบอุ้มนะเดี๋ยวไม่ได้อุ้มนะ นั่นไง
ตอนหนึ่งมั้งใช่ปะ
คลิกขวาจิ้มก็ได้นะหาคนแล้วค่อยอุ้ม คลิกขวาจิ้มหาคนก่อนแล้วค่อยอุ้ม เอาชิบหายแล้ว โอเคอุ้มเลย อุ้มเลยเออสวย ไปไม้น้องไม่ได้หรอกเสียไม้บ้านฟ้าด้วยโง่ สวย กูด่าให้ไม่ต้องกลัวกูด่าเองน้องไม่ต้องกลัวไอ้ดำมันโง่ เสียไม้ด้วยมันปลายไม้น้องโง่จัด ตอนนี้โง่จัด <laughs> ผมเชียร์ผมเชียร์ผมเชียร์ killer ทุกคนผมอยากให้ได้เงินผมเชียร์ killer ทุกคน <laughs> กลับเลยน้องคิดได้สองคนอ่ะ สามได้นะสามได้นะเออสามได้นะ
ปล่อยมาได้ยังก่อนไป
กระต่ายไว้เออ เออสวย save อย่างเดียวแล้วมันรู้ว่ามีไม้แตกมัน save อย่างเดียวแล้วเชื่อกู เออไม่เป็นไร รอบหน้าตียัดเข้าไปเลยนะน้องตียัดเข้าไปเลยให้ไม้มันแตกตียัดแบบตียัดเข้าไปอ่ะอย่าให้เดินชนอย่างเดียว ตียัดเข้าไปแทนน้องตียัดเข้าไป
เดี๋ยว แขนยังมันแขนยังไม่หาย
มีคนพังโทเทมอยู่น้องได้ยินไหมเมื่อกี้มีคนอยู่ในนี่คนนึง เออตียัดเข้าไปอย่างเงี้ยอย่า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 เดินเอาหน้าถูเข้าไปตียัดเข้าไป ตียัดเข้าไปเลยเออสวยเจ็บด้วยอย่างนี้ล้มด้วย เออโง่กระโดดเข้าตู้ไปเถอะไอ้เหี้ยสวยมันต้องอย่างนี้เลยวะ เหมือนให้มันเป็นเป็นหน่อยมันต้องอย่างนี้ต้องตียัดไปเลยอย่าไปเอาหน้าถูเข้าไปตียัดเข้าไปอย่างเงี้ยดี มึงได้เจ็บด้วยแล้วมึงเงยหน้าไวด้วย สวยมันต้องอย่างนี้ดิวะ อย่าไล่นี่อย่าไล่เออไปเอาไล่คนที่โดนแขวนแล้วอย่าไล่นี่ อย่าไปเปลี่ยนเฟสน้องอย่าไปเปลี่ยนเฟสดีแล้ว เหมือนมึงฟังกูอยู่อ่ะเอาจริงๆนะ ดูประตูไว้น้องดูประตูไว้พยายามลากลากให้มันไปไกลๆประตูหน่อย ไอ้นั่นไปเผาทวิตแล้วมันไม่สามารถขึ้นมาช่วยเพื่อนได้แล้วมันโง่แล้วไปนอนเผาทวิตเล่นแล้ว ไล่นี่ได้นะไล่นี่ได้เอาเจ็บไอ้นี่ได้นะ มาอยู่ในซอยป่ะวะผมว่ามาอยู่ในซอยแน่เลยวะ มาเผาทวิตมารอช่วยอย่างเงี้ยผมว่าอเล็กซานเดย์ไม่น่าจะมาครับ อ๋อดิ้นฮุก เข้ามาแล้วตีพยายามตียัดเข้าไปอย่าไปเดินเอาหน้าถูเข้าไปน้อง พยายามไปตียัดตียัดเข้าไปอย่างเดียวพยายามใช้หน้าถู มันจะมีช็อตประมาทเลินเล่อของเซอร์อยู่เอ้ยของของเซอร์อยู่เออ พับ safe เชื่อกูดิ ไม่พับเหรอเห็นป่ะช็อตอย่างนี้ต้องตียัดเข้าไป เอาหน้าถูไปเสียเวลาครับต้องตียัด ที่ไอ้เสื้อขาวแล้ววิ่งไปดักหน้าไอ้โท ที่ไอ้เสื้อขาว ที่ไอ้เสื้อขาวเออแล้ววิ่งไปดักหน้าไอ้โทวิ่งไปดักหน้าไอ้โทวิ่งไปดักหน้าไอ้โทเออแอะเออ
เออเข้ามาละ
ตี ตีเออ ไล่มันออกไปสองคนไล่มันออกไปเออสวย สวยไม่โดนเออเป็นคนอะไรมาดิ สวยน้อง เหมือนมึงฟังกูอยู่อ่ะ เอาจริงๆเหมือนมึงฟังกูอยู่อ่ะ เหมือนมึงฟังกูอยู่อ่ะ เป๊ะทุกช็อต <laughs> ไล่เลยไล่เลยต้องไล่เลยต้องไล่เลยน้องมึงอย่าไว้นี่ต้องไล่ ไม่งั้นมึงจะไม่ได้ใครถ้ามึงไม่ไล่อ่ะ มึงต้องเอาอดัมจิ้มไอ้โทจิ้มไอ้โทแล้วไปดักหน้าประตู จิ้มไอ้โทจิ้มเลยต้องจิ้ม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 แล้วเข้าไปเอามันข้างในได้จิ้มขี้ขวาจิ้ม ตียางเข้าไปชิบหายแล้วมันมากันหมดแล้วต้องจิ้มน้องต้องจิ้มจิ้มมึงอาจจิ้มได้สี่จิ้มเลยจิ้มไงก็ต้องจิ้ม จิ้มเลยจิ้มขี้ขวาจิ้ม มึงไม่ได้ฟังกูแล้วอย่างงี้ มึงไม่ได้อย่างเงี้ยเห็นป่ะมันมาแล้วต้องจิ้มตั้งแต่แรกแล้ว
เอ็มดีนะ
ต้องจิ้มแต่แรกแล้ว ต้องจิ้มตั้งแต่แรกแล้วครับ จี จี เลย มันต้องจิ้มแต่แรกครับถ้าจิ้มแต่แรกอะได้อยู่ เดอะกูนนะมาอีกแล้วคานิกิดูด่านครับอ้าวโอ้โหเป็นเรื่องอะเด
ก็คือกูให้กูเข้ามาแล้วเสียเปล่าใช่ไหม กูออกเลย
คานิกิเป็นเรื่องอะเด ชิบหายไม้โคตรล้านล้านล้านเลย มาครับ ไม้เป็นล้าน โดนเขาวนไม่มีไม้นะเนี่ยเขาวนไม่มีไม้นะ เอาไปเทคบัตรลัดหายอีกเป็นเรื่องอีกเอา เป็นเรื่องอีกเอา น่าจะน่าจะตาแรกของทัวร์เลยครับ ของ challenge เลยด่านเกมเนี่ย โอ้โหล้มยังไงอะเนี่ยล้มยังไงอะจ๊ะ กลับไปโดดรอบนู้นได้อีก
โดนแล้วเอ้ย
แล้วก็รอบเมื่อกี้ไม่พังเดี๋ยวมันจะเป็นรอบปัญหารอดูนะ เขาตันใส่เดี๋ยวอย่างเงี้ยนี่ไงเขาไปได้ต่ออยู่แล้วครับไม้มันเยอะ ไม้มันเยอะครับด่านเนี้ย ยังไงก็ต้องเอาล้มล้อมล้มรอบนี้ให้ได้ ล้มครับ ตี ง้างตีไปโอ้โหไม่ง้างตีตั้งแต่แรก คลิกซ้ายค้างง้างตีน้อง สองเครื่องผ่านครับ มาง้างรอบนี้โดนสตันนี่ ซ้ายไม้มันไม่มีแล้วตรงเนี้ยมันต้องออกจากห้องนี้ให้ได้
เออเฮียบทก่อนทหาร
ชิบหายไปไหนแล้วคราวนี้ทิ้งเลย
เล่นเป็นทหารก่อนวะไอ้เฮีย
ทิ้งตอนนี้ไม่น่าทันแล้วครับ
ใส่จีวรเข้าไปเลยใส่จีวรเข้าไป
แพ้ทุกตัวด่านนี้นอกจากเนิร์สเซตออร่าครับไม่แพ้ ด่านนี้แพ้ทุกตัวครับนอกจากเนิร์สเซตออร่าที่จะชนะครับ
กำลังเข้าไป
ใบก็ร้องหมดอะเขาก็บอกแล้วไงร้องทุกตัว ร้องทุกตัว นอกจากเนิร์สเซตออร่าครับที่ยิ้มหวาน ด่านนี้นะ เนิร์สเซตออร่ายังไงก็ตายสี่ด่านเนี้ย
ไอ้แม่กูแอดไปแล้วแบงค์ ไอ้นี่มึงอะ
โอกาสตายสี่เก้าสิบเปอร์เซ็นต์อะเนิร์สเซตออร่าด่านเนี้ย เหลือไว้ให้สิบเปอร์เซ็นต์
ไอ้แป๊บนึง แป๊บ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  เอามันเอาไซบอกไปไหนอ่ะ เออไซบอก
ทำอะไรไม่ถูกครับไปกูก็ทำอะไรไม่ถูกไอ้เหี้ยไม้เป็นล้านด่านต้นตีนนี้
ไอ้คานใหม่ไอ้คานใหม่ทำเหี้ยได้ปะ
เพียงเลย
คานใหม่
เออสุ่มมาซวยสุ่มมาซวย สุ่มมาซวยเกินไปหน่อย ไล่ได้ไงก็ต้องไล่สุดเอาไปแขวนข้างล่างได้ยิ่งดีครับ
เดี๋ยวมึงแค่ตัดไม้อะไอ้เหี้ยพันวันกูก็ได้เหี้ย แม่งเหลี่ยมกับไม้ครับ
ไม่คุ้มเท่าไหร่ เอาไปแขวนข้างล่างได้ยิ่งดีครับท้ายเกมอ่ะ
เอ้ยซีดอะซีดมึงไม่ต้องเอาไปเผา เก็บไว้ปลูก เออว่ามันปรับใหม่นี่หว่า เออเผาได้ เอ้ยผมไม่รู้ ผมไม่เคยเล่นครับ
มันทุเรศมันเป็นตัวแจกเจ็บง่ายอะครับ มันเป็นตัวที่แจกเจ็บง่ายดูเลย เอาค้างไปเลย อุ้ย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 ปิง ดูเดี๋ยวมันเจ็บบางทีเจ็บได้ยังไงไกลๆอย่างนี้ก็เจ็บแล้วอย่างเงี้ยมันทุเรศป่ะล่ะทุเรศกว่าลีเจียนอีก
อะไรเหี้ย
ลีเจียนว่าตัวแจกเจ็บเหี้ยแล้วนะไอ้เหี้ยตัวเหี้ยนี้มันเหี้ยกว่าอีก นี่ผียังไงให้บาลัดหายต้องเดินครับเดินเก็บรอยแล้วก็ทำให้เสียงไล่ล่าหายอ่ะ
ได้ได้ได้
ไอ้โทอยู่นี่เอ้ยมันมันนั่งอยู่ตรงนี้เห็นไหมเนี่ย มันนั่งอยู่เนี่ยเห็นไหมเออ อย่าไปตีมันนะมันผลักตกข้างล่างนะ มันจะผลักตกข้างล่างนะแต่ไม่ตกไงมึงตกเองไอ้โทไอ้ควาย จะทำให้เขาตกข้างล่างครับ แล้วจะฮิว หรือว่ามองไม่เห็นแขวนข้างล่างน้องแขวนข้างล่างแขวนนั้นลงรูเมื่อกี้ไปก็แขวนได้ แต่แขวนข้างบน แขวนข้างล่างมึงโอ้แขวนแขวนลงล่างดีกว่าเยอะครับ
เดี๋ยวใครได้
เวลาขึ้นแล้วมันขึ้นยาก
มีมี
ไอโทพยายามจะให้เขาเข้าไปตีข้างในแล้วผลักแล้วพับไม้ให้ killer ตกลงมาข้างล่างครับเมื่อกี้ ยังไงก็ต้องเล่นสูตรนั้นครับแล้วก็ฮิวเพื่อนข้างบนใช้กระเป๋าฮิว อย่าไปไล่โทนะยังไงก็ต้องไล่ซ้ำคนนี้แล้ว
ต้องมาตั้งแต่นี่อะไร
พุ่งไปหน้าประตูไม่ทันแล้วดิ ไม่ทันแล้วครับ ต้องแขวนข้างล่างครับเมื่อกี้ เมื่อกี้ต้องแขวนข้างล่าง มองไม่เห็นเลย
เอาอะไรเข้าไปบ้างไหม
เมื่อกี้ต้องแขวนข้างล่างครับ แขวนข้างบนไม่ทัน
เอาอะไรคิดอะไรเงี้ย
ร้องดิเจอด่านนี้ร้องทุกตัวถ้าไม่ใช่เนิร์ดออร่าผมบอกเลย
ฝากกดฝากกดติดตามพ่อเอกด้วยนะครับ